รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย บริษัท ที พี ไอ จำกัดมหาชน บริษัทบางจากปิโตรเลียมจำกัดมหาชน เครื่องกรองน้ำ มาซูม่า ธนาคารออมสิน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่รายการมหัศจรรย์แห่งปัญญาผมเต้สุปจนกลิ่นสุวรรณนะครับสิ่งหนึ่งที่จะกำหนดได้ว่าใครสักคนเป็นคนดีหรือไม่ดีนั้นก็คือเรื่องของศีลธรรมครับศีลข้อห้ามธรรมนั่นคนละเรื่องกันนะครับศีลจะห้าข้อแปดข้อสิบข้อสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อระบุไว้ชัดเจนแต่ธรรมเนี่ยคืออะไรและยิ่งถ้าเกิดเป็นฆราวาสธรรมสิ่งนี้เหมาะสำหรับผู้ครองเรือนประกอบด้วยอะไรบ้างถ้าเราไม่สามารถปฏิบัติตามฆราวาสธรรมได้จะเกิดอะไรกับชีวิตของเราและคนรอบข้างวันนี้เราไปหาคำตอบพร้อมกันครับ คุณผู้ชมครับกับคำถามที่ว่าฆราวาสธรรมคืออะไรมีกี่ข้อใครเป็นผู้กำหนดและถ้าเราไม่สามารถที่จะปฏิบัติตามฆราวาสธรรมได้จะมีผลอะไรตามมาถึงเราวันนี้มาหาคำตอบพร้อมกันนะครับกับพระอาจารย์การสุยานิกโพธิวัดสะเกศราชวรมหาวิหารครับนมัสการพระคุณเจ้าครับ
เจริญพรเจริญพรสาธุ
ครับ ฆราวาสธรรมปกติเราจะได้ยินมี พรหมวิหารสี่ใช่ไหมมีหลายๆข้อเนี่ยจะมีเลขตามมาใช่ไหมฮะ
พรหมวิหารสี่ เจริญพร
มรรคมีองค์แปดอะไรเงี้ยแต่ฆราวาสธรรมไม่มีเลขตามมา
เมืองแปดห้า อ๋อในความเป็นจริงฆราวาสธรรมก็มีเลขเหมือนกัน
มีเหมือนกันเอางี้เริ่มอย่างนี้ครับพระคุณเจ้า
มีเหมือนกันเจริญพรเจริญพร
ฆราวาสธรรมคืออะไรครับ
ฆราวาสธรรมก็เรียกได้ว่าเป็นหลักปฏิบัติ ที่ พระผู้มีพระภาคเจ้าท่านทรงสอน พุทธบริษัทของพระองค์เฉพาะในส่วนของอุบาสกอุบาสิกานะ ว่าการที่จะใช้ชีวิตครองเรือน ที่บอกว่าใช้ชีวิตครองเรือนเนี่ยก็เพราะว่าคารวาสะเนี่ยคะระตัวนั้นแปลว่าเรือน
เรือน
อาวาสะก็แปลว่าอยู่อาศัยธรรมะก็หมายถึงหลักปฏิบัติข้อปฏิบัติที่ปฏิบัติแล้วจะทำให้เกิดประโยชน์
ครับ ครับ
ว่าคนที่ครองเรือนเนี่ย ถ้าจะ มีชีวิตอยู่ แล้วก็มีความสุขทั้งในส่วนตัวด้วยเนาะแล้วก็คนที่เกี่ยวข้องด้วย
ครับ
จะต้องมีหลักธรรมอะไรบ้างที่ใช้ ต้องมีหลักธรรมอะไรบ้างที่คอยนึกอยู่สม่ำเสมอว่าเอ๊ะชีวิตของเราเนี่ยที่ที่ครองเรือนอยู่เนี่ย มันขาดอะไรไปบ้าง
อืม
โดยเฉพาะในส่วนของธรรมะที่พระเจ้าท่านทรงระบุไว้ในหัวข้อนี้ ก็คือฆราวาสธรรม สี่ประการ
สี่ประการ
สี่ประการ เขาเรียกว่าฆราวาสธรรมสี่
ครับ
ว่าข้อใดข้อหนึ่งมันขาดไปบ้างหรือเปล่า ทีนี้จะถามว่าฆราวาสธรรมสี่ประการมีอะไรบ้างก็
ครับ
หนึ่งสัจจะ
ครับ
ข้อแรกเลยนะสัจจะ สองก็ธรรมะ
สัจจะธรรมะ
ขันติ
ขันติ
จาคะ
จาคะ
สัจจะธรรมะขันติจาคะ สี่ข้อนี้เรียกว่าฆราวาสธรรมถ้าเอา ง่ายๆสั้นๆเร็วๆก็ต้องบอกว่าสัจจะคือความซื่อสัตย์
ครับ
ความจริงใจ เนี่ยเรียกว่าสัจจะสองธรรมะคือการฝึกฝนฝึกปรือ ขันติอันนี้เรารู้กันโดยทั่วไปอยู่แล้วหมายถึงความอดทน
อดทน
แล้วก็จาคะหมายถึงการเสียสละ
อืม
อันนี้ก็เรียกว่า
อ๋อจาคะเสียสละก็คือบริจาค
บริจาคก็
คือคำนี้ไหมเชื่อมโยงกันไหม
ถ้าเป็นศัพท์เชื่อมโยงจริงๆเป็นศัพท์ที่มีความใกล้เคียงกันเจริญพรจาคะการเสียสละปริจาคะบริจาค
ครับครับ อ่า
อ่าจะมีความใกล้เคียงกัน
ครับครับ
ทีนี้ถ้าถามว่า ไอ้การที่เราใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน
ครับ
ในสังคมเนี่ย เบื้องต้นเลยเนี่ยถ้าทุกคน ขาดความจริงใจต่อกันขาดความซื่อสัตย์ต่อกัน ทั้งในคนที่ใกล้ตัวแล้วก็ห่างออกไปเนี่ย วุ่นวายไหม
พอสมควรครับ
<laughs> วุ่นวายวุ่นวายแน่นอนเพราะว่า ยกตัวอย่างเช่นปัจจุบันเนี่ย สินค้าบางอย่างเอานะสินค้าบางอย่างรัฐบาลกำหนดราคา
ครับ
ว่าต้องเอ่อขายกันในราคาเท่านี้ อันเนี้ยมันถูกกฎหมายควบคุม
ครับ
ถ้าสมมุติว่าไปขายราคาที่เกินกว่าที่รัฐบาลกำหนดก็ผิดกฎหมาย
ครับ
มีโทษ แต่ถามว่า ในความเป็นจริงอ่ะถ้าเกิดว่าพ่อค้า ตั้งใจที่จะขายให้มันเกินราคา โดยที่ปกปิดไม่ให้ทางการรู้เขาก็ทำได้ใช่ไหม
ครับ
แล้วถามว่าความลำบากมันเกิดกับใคร
ผู้บริโภคไง
ถูกต้อง <laughs> แต่ว่าคนขายก็ได้ได้เยอะได้มากกว่าปกติแล้วถามว่าทำไมบางอย่าง
ครับ
รัฐบาลต้องควบคุมก็เพราะว่าเพื่อให้มันเกิดความเป็นธรรมเพื่อให้เกิดการเข้าถึง
อืม ครับ
โดยที่มันไม่เหลื่อมล้ำมันไม่สร้างความเหลื่อมล้ำจนกันจนกระทั่งว่า ยกตัวอย่างเช่นไข่ไก่อย่างเงี้ย
ครับ
มันควรจะขายกันราคาเท่าไหร่ พูดไปเรื่องไข่ไข่ไก่มันจะยาวไปถึงเรื่องไข่เจียวเนี่ยก็จะเป็นประเด็นอีก ทีนี้อย่างเนี้ยมันต้องมีความซื่อสัตย์ทีนี้ถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยมีความซื่อสัตย์ต่อกัน
ครับ ครับ
หลวงพ่อเจ้าคุณสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ วัดญาณเวศกวันเนี่ยท่านให้ความหมายของสัจจะเนี่ยค่อนข้างจะละเอียดแล้วก็ลึกซึ้ง ท่านใช้คำว่าความจริงใจ
สัจจะคือความจริงใจ
จริงใจทีนี้การจริงใจเนี่ยมันก็ พูดขยายออกไปว่าหนึ่งจริงใจต่อต่อตนเอง จริงใจต่อตนเองเป็นตัวสำคัญเลย ต่อมาก็คือเรื่องของพอจริงใจมันหมายถึงใจนะความนึกคิดของตัวเองจริงใจ
ครับ
ยกตัวอย่างเช่นว่าเรารู้ว่า สิ่งนี้ทำแล้วมันจะเป็นความดีงามเป็นความเจริญแก่ตนเองด้วย
ครับ
แก่คนที่อยู่อาศัยร่วมกันด้วยเราก็จริงใจว่าเออถ้ามันมีเรื่องที่ เอ่อเปิดช่องให้เราทำอะไรบางอย่างที่มันขัดกับเรื่องนี้เราก็ไม่ทำ
ครับ
จริงใจต่อตนเอง สองก็คือเอ่อพูดจริงใจจริงพูดจริง
ครับ
พูดจริงก็หมายความว่าเมื่อมีความจริงใจซื่อสัตย์ต่อตนเองแล้วเวลาที่พูดอะไรไปก็รักษา สิ่งที่พูดออกไป
ครับ
ทำให้ได้ตามนั้นถ้าไม่มั่นใจว่าพูดไปแล้วมันจะทำได้หรือไม่ได้ก็ก็พิจารณา ระงับไว้บางทีก็ระงับไว้ มันก็จะทำให้เกิดหนึ่งก็คือตัวผู้นั้นเองก็เกิดความน่าเชื่อถือ
ครับ
คือพูดไปแล้วไม่เคยผิดคำพูดเนี่ยคนเชื่อ
อืม อืม
อันที่สามก็คือทำจริง พอได้พูดออกไปแล้วก็ทำจริงตามนั้นนะท่านอธิบายไว้ ก็ทำให้เห็นภาพว่าเออตัวสัจจะเนี่ย สำหรับตัวเองก็ดี คือถ้ายกตัวอย่างเช่นว่าเอาละเรารู้สึกว่าเรามีปัญหาเรื่องสุขภาพ
อืม
ไขมันเกิน
ครับ
ตั้งสัจจะกับตัวเองว่าเอาละหลังจากเที่ยงไปแล้วเนี่ยจะพยายามทานไอ้พวกแป้งให้น้อย
ครับ
เอ่อ ถ้าทำได้ผลดีก็เกิดขึ้นแก่ตนทีนี้ถ้าเกิดว่าไม่จริงใจต่อตนเองนึก ว่าเออเห็นคนอื่นเขาทำรู้สึกอยากทำตั้งใจว่าจะทำแต่พอถึงเวลาเข้าจริงๆว่าสักบ่ายสามบ่ายสี่ก็
มันหิว
<laughs> มันก็มันก็ตามใจคือพูดภาษาพระให้ชัดเจนคือตามกิเลสตัวเอง
ครับ ครับ
ผลที่ต้องการมันก็ไม่เกิด
อืม
ก็หมายความว่าไอ้ตัวสัจจะเนี่ย เป็นเรื่องสำคัญ
ครับ
และโดยเฉพาะที่คนอยู่ร่วมกันเนี่ยถ้าคนในสังคมนั้น เป็นคนที่ยึดถือในเรื่องของสัจจะหรือความซื่อสัตย์ อยู่กันง่ายอยู่กันสะดวก
ครับ
มันไม่มีประเด็นมันไม่มีข้อที่จะทำให้เกิดเกิดความรู้สึกว่าเอ๊ะคนนั้นทำได้คนนี้ทำไม่ได้ ทำไมคนนั้นจึงทำได้เขาก็ว่ากันว่าเพราะคนนั้นมีสตางค์ทำได้
อืม
คนนั้นมีคนรู้จักเยอะมีความน่าเชื่อถือเยอะทำได้ไอ้เรามันไม่เป็นอย่างนั้น มันก็อยู่กันลำบากเพราะว่ามันก็เกิดการจับผิดกันนะ
ครับ
จับผิดกันแล้วก็มันก็ลามไปเรื่องอื่นเพราะฉะนั้นก็หมายความว่าเรื่องการอยู่ครองเรือนเนี่ย ความซื่อสัตย์จริงใจเนี่ยเป็นของสำคัญมาก
ครับ
พระพุทธเจ้าถึงท่านถึงยกไว้เป็นข้อแรก
ครับ
อันนี้เรื่องของสัจจะ
สัจจะไปแล้วหนึ่ง
สัจจะไปแล้วหนึ่งก็ต่อมาก็เป็นเรื่องของธรรมะการฝึกฝน ถ้าถาม คนเราเนี่ยอยู่ร่วมกันเนี่ยแต่ละคนมาอยู่ร่วมกันบางทีบางครั้งก็ในบริบทของเพื่อนร่วมงาน
ครับ
บางครั้งก็ในบริบทของคนใกล้ชิดมากกว่านั้นขึ้นไปทีนี้ แต่ละคนเนี่ยมีมีที่มา มี background ต่างต่างกัน ถ้าต่างคนก็ไม่ไม่ไม่ฝึกฝนเลยในการที่จะลดบางอย่าง เพิ่มบางเรื่องซึ่งทำให้สามารถที่จะอยู่ด้วยกันได้ง่ายขึ้นต่างคนก็ต่างเอาตัวเองเป็นหลักอ่ะคือไม่ลดไม่หย่อนไม่ผ่อนเลย ยาก
ครับ
คนทำงานด้วยกันเนี่ยนึกว่าเออเรานี่มีลักษณะอุปนิสัยอย่างนี้เป็นคนพูดเด็ดขาดจริงจังพูดไม่ไว้หน้าใครแล้วก็
อืม
ว่าจะพูดอย่างนั้นได้เนี่ยก็มันไม่ใช่ทุกเวลา
ครับ
แล้วถ้าพูดอย่างนั้นทุกเวลาก็ เวลาตัวเองพลาดขึ้นมาคนอื่นเขาก็
พร้อมซ้ำเลย
มันก็อยู่กันลำบาก
<laughs> ครับ
ก็หมายความว่าการฝึกฝนเนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญ สำคัญที่ว่าทำให้สามารถที่จะอยู่ด้วยกันได้
ครับ
คือสังคมมันไปกันได้แล้วพอทุกคนมีความความรู้สึกว่าเออเราสามารถที่จะปรับได้ เอ่อเพิ่มบ้างลดบ้างเพื่อจะให้ สังคมที่อยู่ร่วม อยู่ร่วมกันน่ะในในตอนนั้นในขณะนั้นเนี่ย ไปกันได้
ครับ
มันก็ มันมันมันดีอ่ะนะมันดี
อืม
ดีกว่าดีกว่าแบบอื่น
ครับ
อันนี้คือธรรมะซึ่งธรรมะเนี่ยไอการฝึกฝนเนี่ยมันเป็นกระบวนการ
ครับ
คือนึกเอาแต่ในใจไม่ได้ มันต้องทำให้ปรากฏออกมาซึ่งเวลาที่เราฝึกตัวเองเนี่ย แน่นอนว่ามันไม่สบายหรอก มันไม่สบายแต่ว่าทำไปแล้วมันทำให้อยู่ด้วยกันได้ง่ายขึ้น อันนี้ข้อที่สอง
ครับ
ขันติอันนี้สำคัญ เป็นเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งซึ่งโยงมาต่อมาจากเรื่องธรรมะนั่นแหละ คือไอ้การที่คนเราอยู่ร่วมกันมันเหมือนกับลิ้นกับฟันเนาะ
ครับต้องกระทบ
มัน มันไม่มีหรอกที่ว่าแหมเคี้ยวข้าวมาคนเกิดมายี่สิบสาม ยี่สิบสี่ปีห้าสิบปีเคี้ยวข้าวไม่เคยกัดลิ้นตัวเองไม่เคยกัดกระพุ้งแก้มตัวเองเนี่ยมันยาก
ครับ
มันมีเผลอกันบ้างทีนี้พอเวลาที่มันกระทบกันเนี่ย ถ้า ต่างฝ่าย ต่างก็มีขันติคือความรู้จักที่จะเวลาเรื่องมันเกิดเนี่ย ระงับ ระงับความโกรธความไม่พอใจ เอาไว้ได้ ความกระทบกระทั่งมันก็น้อยลงไป ไม่ได้หมายความว่าเราเห็นเรื่องผิดแล้วเราจะจะปล่อยเฉยไปไม่ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นเพียงแต่ว่า ในบางกรณีเนี่ยก็ต้องเลือกเวลา
ครับ
เหมือนกับอย่างมี ผู้ใต้บังคับบัญชาเนี่ย ลูกน้องบางคนก็ชอบให้ด่าต่อหน้า
<chuckles>
รู้สึกว่าเออนายรัก
ครับ
ตำหนิต่อหน้าได้แล้วก็เขาก็รู้สึกภาคภูมิใจว่า ผู้ใหญ่เนี่ยปฏิบัติกับเขาตรงตามที่ เขามีหลักปฏิบัติในใจเขาแต่กับบางคนไม่ได้นะบางคนนี่ไปดุเอาต่อหน้านี่เตลิดเปิดเปิงเลย
ครับ
ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของขันติเช่นเดียวกันทีนี้พอมีขันติในเวลาที่มันเกิดกระทบกระทั่งกันเขาแล้วเนี่ย มันหาทาง ที่จะแก้ไข
อืม
เรื่องนั้นๆเนี่ยได้ได้สะดวกขึ้นได้ง่ายขึ้น
ครับ
เพราะว่าพอขันติมันหายไป รู้สึกถูกกระทบปุ๊บก็ตอบโต้ทันทีเนี่ย บางทีเรื่องมันยาว มันแทนที่มันจะ ต้องแก้ไขที่จะแก้ไขได้ ด้วยกระบวนการแค่หนึ่งหรือสองขั้นบางทีมันลาม
ฮะ
มันลามเจริญพร เรื่องขันติเนี่ยนอกจากเป็นเรื่องของการอดทนทางทางใจแล้วก็เป็นเรื่องอดทนทางกายด้วย บางทีปฏิบัติธรรม
ครับ
นั่งไปแล้วเมื่อย
มัน
สองนาทีเมื่อยแล้ว
มันจะง่วงๆหน่อยนะ
ง่วง <laughs> ง่วงมั่งเมื่อยมั่งเมื่อยก็ขยับเมื่อยก็ขยับเอ่อมันเข้าไม่ถึง
<laughs> ครับ
มันก็จะทำให้เข้าไม่ถึงจุดที่เราได้เห็นประโยชน์ ของการปฏิบัติธรรมจริงๆไม่ได้หมายความว่าต้องนั่งนิ่งเวลาสวดมนต์ต้องนั่งนิ่งเมื่อยขยับไม่ได้ไม่ใช่แต่ว่าในเวลาเมื่อเราตั้งใจจะปฏิบัติธรรมให้มันได้ผล ท่านถึงบอกว่า อย่าไปขยับบ่อยนั่งทีแรกเนี่ยนั่งให้ดี ให้ร่างกายมันดีปลอดโปร่งคำว่าร่างกายมันดีปลอดโปร่งก็หมายว่านั่งหลังให้ตรง แล้วก็จัดระเบียบร่างกายให้ดีทีนี้พอเวลาความเมื่อยมันเกิดขึ้นต้องอดทนอดทนแล้วก็นำใจของเราที่มันบางทีมันก็หลุดไปใส่ใจกับความเมื่อยกลับมาไว้ที่อารมณ์พระกรรมฐาน
ครับ
เป็นอย่างนี้มันถึงจะเห็นผลได้ดี เพราะฉะนั้นขันติเนี่ย ว่าในเรื่องรายละเอียดลักษณะนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญไม่ต้องพูดถึงว่าเวลาทำงานไปมันเกิดเมื่อยเกิดขบขึ้นมาบางทีบางครั้งถ้าไม่อดทนมันเกิดความเสียหายยกตัวอย่างเช่นช่างที่ทำงานศิลปะเนี่ย
ครับ
ถ้าทนเมื่อยไม่ได้เนี่ยก็จบ
งานไม่เกิด
มันไม่เกิดและงานมันก็ไม่เรียบร้อย
ครับ
นักดนตรีถ้าไม่ทนฝืน
อืม
ความเมื่อยความล้าอะไรบางอย่างมันก็ มันก้าวหน้าไม่ได้
ครับ
มันต้องมีความอดทนทีนี้ข้อสุดท้ายจาคะ
จาคะ
การเสียสละทีนี้การเสียสละเนี่ยไม่ได้หมายถึงเรื่องของการบริจาคทรัพย์สินสมบัติของตัวเองออกไปเพื่อเป็นประโยชน์แก่ผู้อื่นอย่างเดียวแต่มันหมายถึงการรู้จักที่จะสละ บางสิ่งซึ่ง เป็นข้อบกพร่อง
ครับ
ของตัวเองเมื่อเราเห็นแล้วว่าตัวเราเองมีข้อบกพร่องในเรื่องไหน เช่นความขี้เกียจ
ครับ
ก็หาทางที่จะเอาตัวความขี้เกียจมันออกไปให้ได้ก็เป็นการเสียสละ
อืม
เป็นการเสียสละเพราะถ้าเกิดเรารักความขี้เกียจ <laughs> ชีวิตมันก็เจริญยาก
ครับ
มันก้าวหน้าไปได้ยาก เพราะฉะนั้นความเสียสละหรือจาคะเนี่ย ไม่ได้หมายถึงเรื่องเฉพาะแต่เรื่องวัตถุอย่างเดียวจะหมายถึงการที่เราพิจารณามองเห็นว่าสิ่งใดที่
ครับ อืม
มันเป็นข้อบกพร่องก็ หาทางที่จะทิ้ง
ครับ
สิ่งนั้นออกไป
อืม
เนี่ยเรียกว่าฆราวาสธรรม
ครับแล้วการให้อภัยเนี่ยเข้าข่ายอยู่ในส่วนของจาคะหรือว่าอยู่ในขันติพระคุณเจ้า
มันเป็นทั้งสองส่วน
ทั้งคู่
ใช่เจริญพรเพราะว่าเวลาที่เราจะให้อภัยได้เนี่ย แปลว่ามันเกิด ข้อกระทบกระทั่งขึ้นมาแล้ว
ครับ
อันนี้เป็นส่วนสำคัญนะหลวงพ่อเจ้าคุณสมเด็จบอกว่าหลวงพ่อเจ้าคุณสมเด็จวัดสะเกศเนี่ยท่านเคยแนะนำนะบอกว่า อดทนอย่างเดียวมันเอาไม่อยู่หรอก แปลว่าอะไรแปลว่าเวลาเฉพาะหน้ามันเกิดกระทบกระทั่งกันมันต้องใช้ความอดทน
ครับ
แต่คนเนี่ยไม่ได้หมายความว่าพออดทนพอผ่านช่วงจังหวะจังหวะเวลาที่มันกระทบกระทั่งไปแล้วมันจะลืมอ่ะ
ครับ
ปุถุชนเนี่ยมันนึกนะ
อืม
ทีนี้จะทำยังไงล่ะให้ไอ้ตัวที่มันเกิดความกระทบกระทั่งกันมันมันไม่ส่งผลเสีย มันต้องมีการนำออกก็จาคะนี่แหละ
อ๋อ
อดทนไว้ก่อนพอถึงเวลาที่มันปลอดโปร่งแล้วก็นำเรื่องที่มันเกิดการกระทบกระทั่งขึ้นมาเนี่ย มาพิจารณาให้เห็น
อือฮึ
ถึงประโยชน์ให้ของการที่จะทิ้งเรื่องนี้ไปให้เห็นถึงโทษของการที่เราจะเก็บความเจ็บใจเอาไว้
ครับ
พิจารณาให้เห็นชัดเจนแล้วก็คลายมันไป
อืม
เอามันออกไปนี่ก็เรียกว่าเป็นจาคะเนี่ยก็เสียสละ
อ๋อ
คือสละสิ่งที่มันไม่เป็นประโยชน์กับชีวิตออกไป
ครับ
ใช้ชีวิตไปถ้าสมมุติว่าวันหนึ่งมันเห็นชัดว่าบางเรื่องบางสิ่ง แม้กระทั่งบุคคลบางคน เอ่อเป็น เป็นภาระ
ครับ
เป็นภาระในที่นี้หมายว่าเป็นภาระในการที่จะพัฒนาคุณงามความดีในใจของตัวเองให้มันดียิ่งขึ้นไปก็ต้อง ต้องพิจารณา
ปล่อย
<laughs> ปล่อยต้องปล่อยบ้างเดี๋ยวพอ
ครับ ชัด ชัดเจนเลยครับคุณผู้ชมครับว่าฆราวาสธรรมทั้งสี่ข้อนะครับ ทั้ง สัจจะ ธรรมะ ขันติ จาคะ มีส่วนสำคัญครับในการที่จะทำให้ไม่ใช่แค่ชีวิตเรานะครับ แต่ว่าชีวิตของคนในสังคมการอยู่ร่วมกันนั้น มีความสุข มีความสบายทั้งกายและใจมากยิ่งขึ้นครับ วันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณพระคุณเจ้าเป็นอย่างสูงครับ
สาธุ
และทางรายการนะครับขออนุญาตที่จะถวายนะครับนี่เป็นชุดสบู่นะครับที่
สาธุอนุโมทนา สาธุ
ไม่มีกลิ่น
ธุ สาธุอนุโมทนา
ครับ เหมาะสำหรับพระภิกษุเป็น
เชิญพรสาธุอนุโมทนาสาธุ
อย่างยิ่ง
มัชฌิมาปฏิปทาในทางพระพุทธศาสนา หมายถึงทางสายกลาง คือการไม่ยึดถือสุดทางทั้งสองทาง ได้แก่ อัตถกิลมถานุโยค คือการประกอบตนเองให้ลำบากเกินไป และกามสุขัลลิกานุโยค คือการพัวพันในกามในความสบาย ทางสายกลาง เป็นหลักคำสอนที่ปรากฏในพระธรรมเทศนากัณฑ์แรกของพระพุทธเจ้า ที่ทรงแสดงแก่ปัญจวัคคีย์ คือ ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร แนวคิดและความหมายของมัชฌิมาปฏิปทา คือข้อปฏิบัติที่เป็นกลางๆ เพื่อให้ถึงความดับทุกข์ด้วยปัญญา คือการดำเนินชีวิตที่ดีเพื่อกำหนดรู้ทุกข์และปัญหาแห่งทุกข์ พระพุทธองค์ได้ทรงกำหนดหลักทางสายกลางนี้ไว้อย่างชัดเจน คืออริยมรรคมีองค์แปด เมื่อย่นย่อแล้วเรียกว่าไตรสิกขา ได้แก่ ศีล สมาธิ ปัญญา หลักมัชฌิมาปฏิปทา เป็นหลักคำสอนที่เป็นสัญลักษณ์เด่นอย่างหนึ่งของพระพุทธศาสนา เป็นหลักคำสอนที่มีคุณค่าในตัวเองอย่างลึกซึ้ง เป็นการประมวลคำสอนภาคปฏิบัติ คือระบบจริยธรรมทั้งหมดของพระพุทธศาสนา ที่เป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์ อันเป็นเป้าหมายของพุทธศาสนานั่นเอง
สนับสนุนโดย นครชัยแอร์ บริษัทรุ่งแสงแบตเตอรี่จำกัด
กราบขอบพระคุณพระอาจารย์การสุยานิกโพธิวัดสะเกศราชวรมหาวิหารเป็นอย่างสูงนะครับ ทีนี้ก็ได้เวลาตอบคำถามจากทางบ้านกับช่วงธรรมะชิวๆครับ
เจริญสุขท่านสาธุชนทั้งหลาย ขณะนี้อาตมาภาพอยู่ใน แคลร์ฮอลล์มหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ มีคำถาม ว่าทำไมพระจึงไม่ฉันอาหารมื้อเย็น ก็มีคำตอบง่ายๆว่าพระ มีวิถีชีวิต ดำรงชีวิตอยู่ด้วยการอาศัยผู้อื่น ฉะนั้นการอาศัยผู้อื่นไม่ว่าจะเป็นข้าวปลาอาหารที่อยู่ที่อาศัยจะต้องทำตนให้เป็นคนเลี้ยงง่าย ถ้าเราจะกินสามมื้อฉันสามมื้อเหมือนกับญาติโยมเนี่ยจะเป็นภาระของโยมมาก เพราะ พระไม่ได้รับอนุญาตให้ปรุงอาหารเอง ให้แสวงหาอาหารเอง ไม่ใช่มีเงินไปจับจ่ายข้าวของมาปรุงอาหาร ทำต้มยำ ทำลาบ ทำอะไรต่างๆด้วยตัวเองไม่ได้ ถ้าทำอย่างนี้ได้เนี่ย พระก็จะไม่เหมือนมีลักษณะพิเศษ ก็จะไม่แตกต่างอะไรจากชาวบ้าน เพราะฉะนั้นศีลของพระข้อที่แตกต่างจากชาวบ้าน ข้อที่ หก ก็คือว่าวิกาลโภชนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ คือเว้นขาดจากการ กินอาหารในเวลาวิกาล เว้นขาดจากการประดับตกแต่ง ฟัง ขับประโคม สิ่งต่างๆที่เป็นเถิดเทิงทั้งหลาย แม้แต่การนอนในที่นอนอันสูงใหญ่อันสะดวกสบายจนเกินไปพระก็ไม่แตกก็ไม่มี ถ้ามีก็จะไม่แตกต่างจากชาวบ้าน เพราะฉะนั้น สิ่งใดก็ตามที่จะทำให้ตัวเองเป็นคนดูแลง่ายเลี้ยงง่าย อยู่สบายทุกข์ยาก นั่นแหละคือภาระหน้าที่ของพระจะต้องช่วยตัวเองขอเจริญพร
ที พี ไอ Green Alkaline Wash ผลิตภัณฑ์ล้างผักและผลไม้ ช่วยชำระล้างฝุ่นสกปรกและสิ่งปนเปื้อน ให้หลุดออกง่ายดาย โดยไม่ส่งผลต่อกลิ่นและสีของผักและผลไม้หลังจากล้าง สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทาง ศูนย์ เก้า สอง สอง แปด หนึ่ง สอง เก้า หนึ่ง เก้า ถึง สองศูนย์ ไลน์ at ที พี ไอ พี แอล Shopee ลิมปิงซูเปอร์สโตร์ ตั้งหัวเสง ร้านขายยาตาหมีบิน วิลล่ามาร์เก็ต ฟู้ดแลนด์ โฮมโปร ร้าน ที พี ไอ New Normal และร้านตัวแทนจำหน่ายปูน ที พี ไอ ทั่วประเทศ ที พี ไอ Biosan จุลินทรีย์ชีวภาพบำบัดน้ำเสีย ลดกลิ่นไม่พึงประสงค์ที่เกิดจากก๊าซไข่เน่า ก๊าซแอมโมเนีย ใช้ได้กับระบบบำบัดน้ำเสีย ลดค่า บี โอ ดี และ ซี โอ ดี ได้อย่างน่าพึงพอใจ Call Center ศูนย์ เก้า สอง สอง แปด หนึ่ง สอง เก้า หนึ่ง เก้า ถึง สองศูนย์ เว็บไซต์ ที พี ไอ โพลีน ไลน์ at ที พี ไอ พี แอล ปั๊มน้ำมัน ที พี ไอ ทุกสาขา ร้านตัวแทนจำหน่ายปูน ที พี ไอ ทั่วประเทศ ร้าน ที พี ไอ New Normal Shopee Villa Market Foodland ตั้งหัวเสง
ทีนี้ก็ได้เวลาคำถามประจำสัปดาห์แล้วครับคำถามสัปดาห์นี้มีอยู่ว่าพระธรรมเทศนากัณฑ์แรกมีชื่อว่าอะไรครับโอ้ยากเกินไปหรือเปล่าใครที่ตอบได้หรือคิดว่าตอบได้อยากจะให้ร่วมสนุกตอบคำถามกับเราครับเพราะคุณผู้ชมอาจจะเป็นหนึ่งในผู้โชคดีที่ได้รับของที่ระลึกส่งตรงจาก wat praram9 กาญจนาภิเษกครับสัจจะธรรมะขันติจาคะสี่ข้อสำคัญนะครับของฆราวาสธรรมถ้าคุณผู้ชมสามารถทำได้นะไม่ใช่แค่จะนำพาความสุขมาแค่ตัวเองนะครับแต่ยังหมายรวมถึงครอบครัวและคนรอบข้างด้วยนะครับและทั้งหมดนี้ก็คือรายการมหัศจรรย์แห่งปัญญาขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรายการเราไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่สำหรับวันนี้ธรรมะสวัสดีครับ